สวัสดีครับผมพบกับรายการปอซ่าเกมเมอร์ทีวีตอนนี้เราก็อยู่ที่เกม Minecraft นะครับผมกับ Minecraft เวอร์ชันเดิมครับผม เพิ่มเติมคือตอนกลางคืนนะ คือวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีอะ นั่นสิมาทำอะไรกันดี งั้นเราไปลงถ้ำกันดีไหม ว่าแต่ฐานพวกเราไม่มีเนาะ เดิร์ท เอามาทำไมวะเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะ อ๋อถ่านอยู่นี่เอาแบ่งมาครึ่งหนึ่ง ไม้ โอ้ไม้ไม่มีอาย อ๋อไม้อยู่ในตัวเลย โทษโทษโทษลืมดูฮะ เออไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะผมลืมวิธีการเล่นไปหมดแล้วปึ๊บ โอเคน่าจะได้ ปึ๊บ โอเคนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงถ้ำกันดีกว่าครับ เฮ้ยแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์เรื่องลิขสิทธิ์แป๊บนึง จึ๊บ จึ๊บโอเค เดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์ Minecraft นะ ไม่ยิ่งแรงๆอยู่ วิ เสียงวิท เสียงแม่มด ทุกคนผมได้ยินเสียงแม่มด ช่วงนี้เราก็ขุดถ่านกันไปก่อนนะฮะ โอเค ไปไปจนภัยต่อ โอ้ถ่านเยอะเกิน โอ้ถ่านเยอะเกิน โอ้ยเราวิ่งกลับไปฮะ เนี่ยครับผมได้ยินเสียงวิทแม่มดนะฮะ มันอยู่ไหนวะ ปุ๊บ ผมข้ามเหล็กตรงนี้ไปได้ไง คราวที่แล้ว ไม่มีน้ำเราลงไปไม่ได้โอเค งั้นปะเราขึ้นบ้านแล้วเราไปเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยกันดีกว่า ไปตัดไม้ทำอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยฮะ เฮ้ย อันนี้เรายังไม่สำรวจไปสำรวจ โอ้ย เสียงเพลงมาอีกแล้ว ยัง ยังไม่หมด โอ้ย ยังไง โอ้ย ขออนุญาตปิดเสียงเกมไปสักพักฮะ โอ้ย เหี้ย เฮ้ย แม่งเสียงดนตรีเกม Minecraft ปิดเท่าไหร่แม่งก็ไม่ยอมปิดให้สักที ผมกลัวโดนเรื่องลิขสิทธิ์ฮะ ก็เลยต้องปิดนิดนึงนะฮะ โอเค คือตอนนี้ทางบ้านทางบ้านผมเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะครับผมโวยวายกันจังเลย ทางบ้านเกิดเหตุอะไรขึ้นเพราะว่าผมไม่สนใจแล้วกันนะ โอเคถ้ำนี้เราสำรวจหมดแล้วยกเว้น อุ้ยทำไมซอมบี้ไม่ตาย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มันตอนเช้านะเฮ้ย นี่มันตอนเช้านะเฮ้ย เฮ้ย นี่มันคืนบ้าอะไรเนี่ย โอ้โห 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 กระโดดลงน้ำเลยจ้า ไม่ต้องเข้ามา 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 แล้วผมมา เรามาทำเครื่องปั๊ม cobblestone กันดีกว่านะ ที่จริงเราก็ไม่ต้อง เราก็ไม่ต้องจำเป็นก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เราก็มาทำทำให้มัน จบจบไปกับไอ้เขียว อีน้องเขียว มึงโดนนี่ไปซะ โอเค น้องเขียวตายเราก็เก็บนะ โอเค ผักเราก็ใกล้จะเจริญเติบโตเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปึ๊บ ตอนนี้เราหิวอะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาเผาเหล็กกันครับผม โอเค ปึ๊บ แบ่งออกมาเพื่อกระจายการเผาเหล็ก จึ๊บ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 เก็บ เก็บ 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 หนึ่ง สอง สาม เอาเหล็กออกมาสามอัน โอเค เราทำเป็นที่ เราทำเป็นถังน้ำ ตักน้ำมา เราจะทำเครื่องปั๊ม cobblestone แบบระยะไกลหน่อยละกันนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า น้ำเจ็ด น้ำเจ็ด ตรงนี้คือที่ประถบกัน ลาวาต้องสามบล็อก อ่าฮะ โอเค พอมันจบกันเสร็จปุ๊บ อ่าฮะ โอเค โอเค โอเคครับผม เราได้มาแล้วนะฮะ เครื่องปั๊ม cobblestone ขนาดย่อมนะฮะ อุ๊ โอเคครับผม นะ เราได้ cobblestone มาใช้เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค โอ้ ไม่ ไม่ อีเตอร์กู โอเค นะครับผม อ่าฮะ เราจะได้ไม่ต้องลงไปขุดนะ โอเค เราเอาแค่นี้ก่อนละกัน ปึ๊บ เราวิ่งนะครับ วิ่ง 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 วิ่งเข้าไปแฮมทาโร่ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าทุกคนก็รู้แล้วว่าผมเกิดในยุคไหน <laughs> โคตรเก่าแฮมทาโร่เนี่ย cobblestone อยู่นี่ อ่าฮะ โอ้โห ไม่พอ ใช้สิบสอง โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มความปลอดภัยกันนิดนึงนะฮะ อือ นั่นไง มันเป็นไปตามที่ผมคิดจริงด้วย จึ๊บ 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 โอเค เสร็จแล้วสอง อ่าฮะ โอเค ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ แปดนาที โอ้ ไม่ โอเค ไป เราไปตัดต้นไม้กันนะ อุ้ย เกือบตก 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 เรามาตัดต้นไม้กันนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพัฒนาบ้านกันนะ ไม่เอาดีกว่า งั้น part นี้ไม่รู้เอามาทำเพื่ออะไร นะ อ่าฮะ เรามาพัฒนาบ้านกันแล้วกันนะฮะ โอเค เรามาพัฒนาบ้าน โอเค จึ๊บ โอเคนะเราตัดต้นไม้กันเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตัดกันต้นไม้ต้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปพัฒนาบ้านกันดีกว่าครับ โอ้เย่ ไปเราไปพัฒนาบ้านเรากันเถอะ ตื้อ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  ตื้อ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  นะเดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำมาหนึ่งถังครับผม โอเค อันนี้บ้านเราหนึ่งชั้นแบบกะโหลกกะลาใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะพัฒนาให้มันมีชั้นที่สองครับ นะฮะ โอเค ถ้าได้ยินเสียงกดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ช่วงนี้ค่อนข้างจะกดดังนิดนึงฮะ ปึ๊บเอาสักแปด น่าจะพอไหว โอเคนะฮะ โอเค กูคุยกับใครวะเนี่ย เออโควิดเป็นเหตุสังเกตได้ครับผมผมคุยคนเดียวนะฮะโควิดเป็นเหตุสังเกตได้โอ้ very good โอ้ยไม่นะ ไม่นะมันติดมันติดประตูอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราย้ายประตูเอาก็ได้ เอ้ยเอ้ย โทษทีฮะห้องมืด โทษทีครับผมห้องมืดฮะ <laughs> มองปุ่มไม่เห็น จึ๊บเดี๋ยวเราย้ายกันนะฮะปึ๊บ จึ๊บ ทุบประตูโอเค จึ๊บ ปึ๊บอ่าฮะ จึ๊บปิดเลยแบบนี้ แบบนี้ปิดเลยอ่า จึ๊บจึ๊บ โอเค งั้นเราก็ขึ้นมาสร้างบ้านชั้นต่อไปกันนะฮะ โอเคครับผม อืม เราทำเป็นที่ต่อไปแล้วกันนะ หนึ่ง สามสี่ เอาสักห้าบล็อก อึ๊บ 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 อึ๊บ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  โอเค อ่า จึ๊บ นะฮะ อึ๊บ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 อ่า จึ๊บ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 โอเควันนี้เราก็จะมารี renovate บ้านนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันแปลว่าอะไรนะฮะ renovate ตุ้ย ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วจะไม่รู้เรื่องก็ให้มันรู้ไปดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โห ไม่พออีก อ้าว โยนบล็อกไม้ทิ้งทำไมวะรู no ลงไปเอาบล็อกไม้แป๊บ โอ้สอง สามสี่ โอ้ยเจ็บ สอง สองสาม ใช้สี่อันนี้ใช้สาม โอ้ย โอ้ยแอปเปิลเก็บ หรือว่าไม้จะพอแล้วเนี่ย โอ้มีแต่ต้นใหญ่โว้ย ต้นใหญ่ยังไม่พอ โอเค อ๋อฮะ ครับผมเราก็วิ่งมาสำรวจกันอะไรพวกนี้ตรงแถวนี้กันนิดหน่อยฮะวิ่งมาสำรวจนะ นะครับผม โอเคผมว่าน่าจะแค่นี้น่าจะพอแล้วแหละฮะ ไปเรา go to the บ้านกันเถอะครับ go to the home อุ๊ยหลุม จะตกหลุมรักแล้วเป็นไงล่ะ เมา เดี๋ยวเราแบ่งครึ่งนะ แบ่งครึ่งของครึ่ง ยี่สิบสี่แบ่งได้สิบสองโอเค จุดแบบนี้ อ่าฮะ ขุด ขุดโอเค สองสามสี่ โอเคสี่ หนึ่งสองสามสี่ เลือกเจ็ด สองสองสามสี่ ที่ยินเสียงกดคีย์บอร์ดก็ขออภัยนะฮะ <laughs> เสียงกดคีย์บอร์ดหรือเมาส์นะฮะอุ้ยอุ้ยพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วไม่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  หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ปุ๊บ ที่จริงเราไม่ควรสร้างสร้างทางบันไดติด ติดกลับไปตรงนี้ด้วยเนี่ย ชุบอ่าฮะ อือฮึ นะครับผมมันก็ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะฮะ ตะวันลับแล้ว พวก monster ก็กำลังจะเกิดกันแล้วนะฮะ โอเค กระจกชั้นสองจะต่างจากกระจกชั้นแรกนะครับผม โอเค จึ๊บ อ่าฮะ ตรงนี้สอง ตรงนี้หนึ่ง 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 โอเค จึ๊บ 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 ชึบ จึ๊บ จึ๊บ หนึ่ง หนึ่ง อือฮึ ที่จริงเราไม่ควรเห็นตรงนี้ด้วยเนี่ย เพราะมันจะได้เป็นการปิดตรงนี้ไป โอ้ ปิดไม้ very good จึ๊บ จึ๊บ อ่าฮะ อ่าฮะ จึ๊บ จึ๊บ โอ้ย ไม้ร่วง จึ๊บ อ๋อ อ๋อ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราสร้างรั้วติดไว้ตรงนี้นะฮะเว้ย ไม่ ท็อต วิ่งเดี๋ยว รออะไรอ่ะ เข้าบ้าน โอเค เราปลอดภัย ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่าบ้านเรานะครับผม โอเค จึ๊บ เราปักไฟไว้ก่อนนะฮะ กัน monster เกิดครับผม โอเค ตอนนี้ก็ เจ็ดนาที งั้นเดี๋ยวเราปูหลังคาเสร็จแล้วก็ตัดจบเลยละกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาปูหลังคากันให้มันเสร็จๆไปเลยนะครับผม โอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ช่วงนี้ก็จะน่าเบื่อหน่อยนะครับผม เพราะเป็นการสร้างบ้านอย่างเดียวฮะ เป็นการหาของ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปผจญภัยตอนประมาณ อี พี ที่สิบกว่าๆนะ เออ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  งั้นไม้ขอยืมหน่อย โอเคนะครับผม งั้นเราก็ไม่มีอะไรละ อ่ะ มีกระจกเอามาติดติดติดนะ จึ๊บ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  นี่กระจกสีแบบ โอเค เราคงไม่มีอะไรแล้วแหละฮะ นะ ถ้างั้นก็ถึงเวลาแล้วครับผม นะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์นะผมว่าชอบคลิปนี้กันบ้างหรือเปล่า หลังจากวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ เจอกันนะผมคลิปหน้าครับ